ดีมากพวกเจ้าทุกคน อย่างนี้ก็ค่อยมีความสุขกัน
อย่าทิ้งนะ
รู้สึก จะไร้คู่อยู่คนเดียวเอง ขอบคุณครับขอบคุณ สนับสนุนขอบคุณครับท่าน ผมเอกรักเจริญรัก น้อมมานัด อภินันท์
กับผมหนุ่มเทพบัญชาขอความศรัทธาความมาตรฐาน อย่าลืมเสน่ห์ลิเกโรงใหญ่แสดงเมื่อใด ได้พบ กัน
เฉลิมชัยไม่นา ขอเพียงความรัก ความสงสาร ทุกๆคะแนนของแฟนคลับ ขอบคุณครับผมขอ กราบลา
นพรัตน์ไม้หอม ขอนอบน้อม ไว้นานๆ
เตี้ย เตี้ย
ส่งสำเนียงเสียงสนอ ยังหวานเพราะ ผูกสัมพันธ์ ฝากชื่อนำชัย ฝากเอาไว้ เป็นลูกหลาน มาช่วยครูแก่ชราเอาไว้ปีหน้า พบกัน
พี่พรวอนแฟนก็ตอบแทนพระคุณท่าน ด้วยมนต์เสน่ห์ลิเกไทย เพลงสั่งใจ คือต้น เสียงจากเอ็มปริญญา ส่งภาษา สัญญาคำหวาน จะผิดหรือถูกขอผู้ศรัทธา ได้โปรดเมตตา ว่าเป็นธรรม ดวงเก้า ได้บุญกุศลได้ผล ของทาน ถวายอะไรให้พ่อหลวงณ สวงสวรรค์ ขอตอบแทนคุณชวนคิด วรพุทธเจ้า
โยพระภูมิบาลมุนิบดิเร เอกบรมจักรี พระสยามมิน พระยศยิ่งยง เย็นศิระเพราะพระบริบาล ผล พระคุณรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ขอ บันดาล พระประสงค์ใด จงเสด็จ ดัง หวังวรหฤทัย อยู่จากวายไทย ชัยโย